สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทั่วโลก เอฟซีพ่อทองแหล่คนเดิม มื้อนี้ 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 ข้อยอยู่บ้าน อยู่บ้านบ่ได้ไปไส บ่ได้ไปไสก็คิดขึ้นมา ลงเลขคำนวณให้ท่านผู้ชมดูก่อนนอนกะนา แน่ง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  ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเป็นแนวทางเด้อครับเด้อ หนึ่ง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  เลขพ่อทองแหล่เว้นมาหลายงวดแล้ว ระวังไว้ดีๆ วันที่ 1 พฤศจิกา 2565 นี่เด้อครับ ท่านระวังไว้ดีๆ คันสมมุติว่ามันห่างๆ เสียงห่างมาแน่นี่ ระวังไว้ งวดนี้เด้อ อ่ะ มา สวัสดีท่านผู้ชมไปหนอเว้ย โอ้ สวัสดีเนาะ อ่ะ บัดที่นี่เด้อครับเด้อ ก็สิให้พาท่านผู้ชมมา เลขคำนวณพ่อทองแหล่ ประจำช่องของเจ้าของ เข้าบ่เข้ากะซ่าม อันใดก็เป็นไปได้เบิด เนาะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวสิมาเว้าอีหยังให้ฟังหนอ ไอ้ที่ว่าความฝันที่ว่าปานจับวางนั่น เดี๋ยวพ่อทองแหล่สิไปใกล้ๆ พุ้นละ เดี๋ยวพ่อทองแหล่สิไปถามให้นะครับเด้อ ที่ว่าน้องสาวจุ๋มเอาถ้ำ เห็นแล้วครับ ที่ว่าตามหาความฝันแม่นๆ ที่ว่างวดที่แล้ว งวดที่ผ่านมา 16 อะไรล่ะ ตุลาที่ผ่านมาเด้อครับเด้อ 0660 เพิ่นฝันแม่นตรงเปียเลยเนาะ บัดทีนี้ก็สิงวด 1 พฤศจิกา 2565 ก็สิไปคือเก่า หนึ่งไปคือเก่า แต่มื้อนี้ เจ้าหมู่เจ้ามาเบิ่งของพ่อทองแหล่คนเดิมจะก่อนเนาะท่านผู้ชม มีเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนที่มีอะไรมาแก้ข่าวให้ท่านผู้ชมฟัง อีหยังวะ เดี๋ยวกัน ปู่เต่า ผู้ใดเบิ่งคลิปศาลปู่เต่า พ่อทองแหล่สิแก้ข่าวให้เด้อครับเด้อ ปู่เต่ามื้อนั้นครับ ผิดพลาดทางเทคนิคการตัดต่อ เพิ่นสิพาผู้ชมไป เพิ่นเว้าอย่างดีดอก ไปเบิ่ง พาผู้ชมไปเบิ่งเลขธูปเลขหยัง บ่ไปเบิ่งครับ ลาเลย คือผิดพลาดที่กิ่งถ่ายทำอยู่ ที่แก้บอกท่านผู้ชม ผู้ใดชมช่องพ่อทองแหล่คนเดิม เลขธูปปู่เต่า 126 ครับ เลขธูปปู่เต่าเด้อ ผมสิบอกอยู่ในคลิปนี้ หาจังใดจังหนึ่งก็ได้ ผู้ใดอันเบิ่งจังใดก็ให้ผมบ่ฮู้ก็ ผมสิได้บอกมาเบิ่งคลิปนี้ หาจังใดหาหนุ่มอาร์มแก้คืนบ่ได้ คือจังใดก็ เดี๋ยวต้อง โอ้ มีอยู่บ่หนุ่มอาร์มแก้บ่ได้แหม ได้อยู่แล้วละ เดี๋ยวผมสิไปปรึกษาหนุ่มอาร์มก่อน ช่วงนี้หนุ่มอาร์มบ่อยู่บ้าน ไปทำบุญทำทาน ไปธุระที่ไหนครับ ไปถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งนั่นละ เพิ่นไปเป็นทีมงาน พ่อทองแหล่อยู่บ้านเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็นี่ล่ะ ก็คือจัง เอ๊ะ มาเบิ่งอยู่หนุ่มอาร์มเพิ่นตัดต่อ เพิ่นข้ามขั้นตอนครับ หรือจังใดก็บ่ฮู้นำเพิ่นเด้อ ผมก็เบิ่งคือกัน ผิดพลาดทางเทคนิคการตัดต่อนะครับเด้อ ที่กิ่งถ่ายทำให้ท่านผู้ชมเบิ่ง พ่อทองแหล่นี่บ่มีการว่าลืมครับ เป็นขั้นๆ ตอนๆ ไป บ่แม่นพ่อทองแหล่ลืมส่อง ส่องครับ ผิดพลาดทางเทคนิค ขอโทษขออภัยทุกท่านเนาะ ขอโทษขออภัยทุกท่านมาใน ณ ที่นี้ นี่นะครับ อธิบายให้ฟังนะครับเด้อ บ่ลืมถ่ายทำเบิ่งให้เบิ่งคือเก่า เป็นขั้นเป็นตอน พ่อทองแหล่คนเดิมนี่ บ่มีข้าม เป็นขั้นเป็นตอน คันบ่ลืมเด้ <laughs> เอ้า แงงแงงแงง นั่น สิเว้าความฝันให้ฟัง พ่อใหญ่นี่ความเว้าหลายแน่อยู่ สิเว้าความฝันให้ฟัง โอ้ยเนาะ คันสิเว้ากะ ฝันว่าแม่ของลูก ฝันว่าแม่ของลูก ฝันเห็นแม่ของลูก ได้ยินแว่วๆ มาหา คล้ายๆ กับว่าคือจั่งมานอนนำกันนี่แหละครับ คือเพิ่นมาบอกเลข เพิ่นมาบอกจั่งใดก็คือตัวนี้คือมันเป็นผม พ่อทองแหล่ค่อยถืก พ่อทองแหล่เคยถืกมาแล้ว เลขตัวนี้สามโตเนาะ ที่เว้าความฝันให้ฟัง แฟนครับ แฟนผมนี่แหละ แม่หนุ่มอาร์มนี่แหละครับ เพิ่นรถคันเก่าเพิ่น ผมเคยถืกครับเลขตัวนี้ 924 ครับ เพิ่นมาบอก เพิ่นมาบอก 924 ผมฝัน ตะกี้ผมก็ฝันแบบนี้แหละ บัดทีนี้ผมมาฝันอีก ช่วงผมถูกลอตเตอรี่นั่น 924 นั่น เพิ่นมา เพิ่นว่าเพิ่นเห็นฝันเห็นรถคันเก่าเพิ่นตอนนั้นเนาะ ตอนมีชีวิตอยู่เนาะครับเนาะ คุยกันเพิ่น พอท่อรถคันเก่าเพิ่นก็คือ 924 พอดีผมมานอนฝันครับ ในคืนนั้น ผมฝันว่าลอตเตอรี่รัฐบาลนี่ออก 24 ผมก็ดีใจอย่างคัก ผมก็ฝันว่าผมถืกอะ อยู่ในความฝันนะครับเด้อ ถืก 10 บาทครับ สมัยนั้น โดนแล้วเนาะ เว้าใหม่คือใหม่ เว้าหยังก็เอา เว้ากัน นี่แหละครับ 924 คือสรุป คันเว้าแล้วมันยาว 924 ฝันว่าเพิ่นมาบอกมาหยังนี่ล่ะ คันเจ้าโน่นนี่นั่นจังซี่นะ คือที่รัก ที่รัก ที่รักข่อยมาเข้าฝันครับ ผู้ลางคนว่า เฮ้ย ทองแหล่ ที่รักเจ้าเป็นไผล่ะ กับแม่ของหนุ่มอาร์มครับ แต่ว่าเพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว แม่ของหนุ่มอาร์มนะครับเด้อ ผู้ใดอยากเห็นบ่ พ่อทองแหล่สิส่องให้เบิ่งว่า ผู้ลางคนสงสัย ผมเคยถ่ายทำอยู่ช่องหนุ่มอาร์ม ไปกับหนุ่มอาร์มแล้วก็เม้นมา ผมเคยอ่านว่าเป็นพ่อหนุ่มอาร์มจริงบ่ โน่นนี่นั่น มาจังใด ก็สิเผยนี่ละ ก็คือผู้ใดสงสัยก็สิบอก จริงครับ มีลูกชายผู้เดียวเนาะ หนุ่มอาร์มนี่ละ แต่ที่นี่ผู้ใดอยากเห็นแม่หนุ่มอาร์ม ผู้ใดอยากเห็นหนุ่มอาร์มตั้งแต่น้อยครับ ยกมือขึ้น หนุ่มอาร์มตั้งแต่น้อยนะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิมนี่ ลูกเอทองแหล่นี่ ครับ ชื่อของแม่หนุ่มอาร์มนี่กะนั่นละ กะบ่ต้องไปเว้าดอกเนาะ เดี๋ยวผมสิส่องให้เบิ่ง ท่านผู้ชมที่สงสัย เดี๋ยวสิหาว่าพ่อทองแหล่นี่เว้ามาก กะส่องมาให้เบิ่งโลดเจ้า เพิ่นจังใดอยากเห็นหนุ่มอาร์มตั้งแต่น้อย อ่ะ เดี๋ยวพ่อทองแหล่คนเดิม จะส่องให้หมู่เจ้าเบิ่งคราวเดียว 1 วินาที นั่งๆ สำหรับคืนนี้ก็รอบนี้แล้วก็พี่น้องก็อยู่กับน้องก็อย่าลืมซื้อไปตัวประตูเข้ามา มาสิไปส่องให้เบิ่ง มา ท่านผู้ชม ผู้ใดอยากเห็นหนุ่มอาร์มตั้งแต่น้อยๆ ลูกพ่อใหญ่ทองแหล่ มีลูกชายเดียว มีลูกชายคนเดียว พ่อรักปานดวงใจ ลูกอยากได้อะไรตามใจ ตามใจ นี่แหละครับ หนุ่มอาร์มกับแม่นะครับ ผู้ลางคนบ่เคยเห็น หรือว่าหนุ่มอาร์มก็สิบ่เคยถ่ายทำให้เบิ่งภาพนี่ นี่นะครับเด้อ สมัยหนุ่มอาร์มน้อยๆ อันนี้ผู้ลางคนถามว่า เฮ้ย ทองแหล่ อันนี้ถ่ายอยู่ไสนี่ อยู่ดินเขาครับ สมัยนั้น รู้จักบ่ดินเขาหมู่เจ้าอะ เขาดินนั่นละ นี่นะครับเด้อ หนุ่มอาร์มครับ หนุ่มอาร์มตั้งแต่น้อย ไปกับอาครับ ไปกับน้องสาวผมกับผมครับ นี่ไปเขาดินสมัยนั้น ไปเที่ยวเนาะครับเนาะ หนุ่มอาร์มก็สิว่า โอ้ย ทองแหล่ เอาลูกชายมาแต่น้อยๆ มันก็อยากอายว่าก็สิว่าได้ล่ะ พ่อไปถ่ายทำให้เพิ่นเบิ่งให้หยัง ผมอยากอายเด้ตั้งแต่น้อย เป็นขี้ร้าย บักจ้อยแหล่จ้อยหยังดำๆ ดิมๆ อยากอายท่านผู้ชม บ่ต้องอยากอายดอกลูก คนเฮาเนาะ อายเฮ็ดหยัง ไปจังซี่ตัวของเฮาเองแหม เอาละครับเด้อ นี่ล่ะครับ เท่านี้ พอแล้ว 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 มา บาดที่นี่ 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 ก็มาเบิ่งเลขคำนวณพ่อใหญ่ทองแหล่ โอ้นอ หนทางงอเข้าไปเฮียนพ่อใหญ่ทองแหล่ หนทางงอเข้าไปเฮียนพ่อใหญ่ทองแหล่ ตุข่อยมาแวะเบิ่งเลขคำนวณเจ้า ตุข่อยมาแวะเบิ่งเลขคำนวณเจ้า เขาซาเขาลือว่าของเจ้าแม่น เขาซาว่าลือเขาว่าของเจ้าแม่น ของข่อยก็บ่เท่าใดดอกท่านผู้ชม เข้าแน่บ่เข้าแน่คือกันล่ะครับ เพิ่นก็เบิ่งคือกัน ตั๋วเพิ่นบ่ได้ดอกเนาะ ส่องให้เห็นครับ อ่ะ นี่ เดี๋ยวนะ ผมสินี่ก่อน เอาที่นี่มาเบิ่งเลขคำนวณพ่อทองแหล่เด้อ มา สองตัวกับสามตัว แล้วก็กับเลขผู้เพิ่นให้มาเป็นแนวทาง สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่าน อ่ะ ผมสิมาส่องให้เบิ่ง วันที่ 1 พฤศจิกา 2565 ครับ นี่นะครับเด้อ เลขคำนวณพ่อทองแหล่ งวดวันที่ 1 พฤศจิกา 2565 ครับท่าน เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เบิ่งเป็นแนวทางสำหรับตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นี่นะครับเด้อ เบิ่งให้เบิ่ง ให้เบิ่งเป็นแนวทาง จังใดก็ได้ อันที่วงๆ นั่น อันนั้นนั่นคิดว่ามันเถอะ บอกง่ายๆ เนาะ อันที่ท่านผู้ชมเห็นวงๆ ไว้นั่น คือพ่อทองแหล่นั่นแหละวงไว้เอง คือว่าแบบอยู่ในใจอ่ะ เด่นนี่หยังก็ว่าไป นี่นะครับเด้อ อันที่วงๆ ไว้ ที่พ่อทองแหล่วงไว้ อันนั้นคือเป็นอยู่ในใจพ่อทองแหล่ ผู้ลางคนถามว่าคือบ่เรียกบ่หยังบ่วงไว้ให้แน่ นี่แหละครับ วงให้อยู่ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ นี่ อันนี้ซุ่มวง นี่ อันที่วงๆ ไว้นี่ นี่นะครับ พ่อทองแหล่ อยู่ในใจพ่อทองแหล่ทั้งนั้นแหละ ไอ้วงๆ อยู่นี่ หลายเป็นหลายใจเติบอยู่เด้อ คันสิเว้านั่น ผู้ลางคนถามว่า โอ้ เจ้าคือหลายใจแท้ ก็บ่หลายใจเด้ล่ะ หัวใจมีอยู่สี่ห้อง หัวใจพ่อทองแหล่นี่มีอยู่สี่ห้อง เอ้า สี่ห้องเจ้าจังไดล่ะ สี่ห้องเจ้าแบ่งแยกกันจังไดล่ะ มันสิบ่เถียงกันติ สี่ห้องอะ บ่ครับ บ่เถียงกันดอก หัวใจสี่ห้องเคยเถียงติ ห้องหนึ่งเจ้าให้ไผซั่นน่ะ เอ้า โอ้ เจ้านี่ถามละเอียดเนาะ ถามละเอียดก็ตอบละเอียดตั๊วเนาะ อ่ะ ห้องหนึ่งน่ะ ห้องหนึ่งก็ ห้องหนึ่งนี่เป็นของ โอ้ย <coughs> อิหยังก็เพิ่นเอิ้น อิหยังก็ บุการี ผู้พ่อแม่เพิ่นเลยเว้ย ห้องหนึ่งแหม เออ พ่อแม่ห้องหนึ่ง เอา คันสิให้แบ่งให้สิพ่อทองแหล่แบ่งอะ แบ่งได้ พ่อแม่ห้องหนึ่ง แล้วก็ เสียงหยังเนาะนี่เนาะ พ่อแม่ห้องหนึ่ง ลูกกับเมียห้องหนึ่ง เออ นั่น คันสิให้แบ่งแบบตรงๆ ลูกชาย คันสิว่าพ่อทองแหล่เด้นี่ ก็ทดลองให้ท่านผู้ชมเห็นบนหั้นละ อันนั้นละห้องหนึ่งของพ่อทองแหล่ เออ นั่นห้องหนึ่ง เอาเหลืออยู่สองห้องล่ะ เหลืออยู่สองห้องก็ของพ่อทองแหล่ห้องหนึ่งส่วนโตเด้ เพราะว่าสี่ห้องเด้เนาะ ของพ่อทองแหล่ส่วนโตห้องหนึ่ง เอาเหลืออยู่ห้องหนึ่งล่ะ โอ้ ถามละเอียดครับ ถามต่อสวยว่ะ เหลืออยู่ห้องหนึ่งกะ คือท่านผู้ชมเด้ เอฟซีพ่อทองแหล่เด้ ไอ้ท่านผู้ชมตัวเหลืออีกห้องหนึ่งเห็นบ่น่ะ มันก็พอดีต้นเนาะ เอาเบิ่ง พ่อใหญ่นี่ถึงเข็นลงไปบ่หัน เดี๋ยวบ่ทันได้เว้า เอา เขาตาเว้าเราบ่ประกาศให้เพิ่นเบิ่ง เอาประกาศกันได้ครับ อ้าว วันที่ 1 พฤศจิกา 2565 บัดที่นี่ให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับเด้อ เลขสามตัวนะครับเด้อ เลขท้ายสามตัว 217 328 439 540 651 762 873 984 แล้วก็ 095 ครับ อันนี้หมวดสามตัวครับ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่าน บัดที่นี่มาสองตัว บัดที่นี่ ที่บอกเป็นทางการเลยบัดนี้ สองตัวนะครับเด้อ วันที่ 1 พฤศจิกา 2565 ครับท่าน มีอยู่ 26 37 48 59 60 71 82 93 04 เท่านี้แหละครับ มันเป็นแนวทางนะครับเด้อ เอาประกาศปังๆ สิละบัดที่นี่ก็ ของฝาก ของฝากพ่อทองแหล่ที่เพิ่นมาซ้ำอยู่ นี่แหละครับ อันนี้เพิ่นว่าให้จับใส่กัน นี่นะครับเด้อ มันเป็นแนวทางคือกันนี่ก็ได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับตัวเลข ให้เบิ่งเป็นแนวทาง เพิ่นว่าให้จับใส่กันเอาพอนะ พอนะ ลองสิจับแบบใดก็ว่ากันไปเด้อท่านผู้ชม ให้โชคดี เออ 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 ทุกท่านเนาะ นี่นะครับ ให้เบิ่งเป็นแนวทองแนวทาง ของฝากจาก ว่าจากไสนอเว้ย จากเสื้อเหลือง หรือว่าอยู่ตามที่เป็นห่มเหลืองอ่ะ โอ้ย เจ้าพ่อใหญ่ทองแหล่ เจ้าเว้ายากเนาะ พระเพิ่นให้มาก็บอกตรงๆ ไปเลย เออ เอา บอกก็บอก พระให้มาเนาะ แปลนี่แปลหยังยากพ่อใหญ่นี่ เว้าให้มันยากมันก็ยากเด้ เว้ามันง่ายมันก็ง่ายเด้ ครับ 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 พระเนาะ พระกับพระ เบิ่งไปแนวทางนะครับนะ พอ ได้แยงได้ชมกันไปแล้ว แล้วก็เสียงแก้วแก้วส่งเสียงมาจากท่านผู้ชม <coughs> ว่าพ่อทองแหล่ของเจ้าก็โอเคตัวนะครับเด้อ เดี๋ยวบัดทีนี้ก็ <coughs> ขออภัยครับ ที่ก็สิว่าหยังหนอวันนั้น มีแนวว่าอยู่ติ เว้าไปเบิดแล้วนะ ก็เรื่องปู่เต่า เรื่องธูปบ่ได้หลอกได้ลงก็เว้าไปแล้วนี่ ที่ว่าผู้ลางคนว่าลืมลงบ่ได้ส่องให้เบิ่ง ยืนยันอีกทีหนึ่ง ลงครับ ถ่ายทำคือเก่า บ่ขัดหลักขั้นตอนดอก ผิดพลาดทางเทคนิค ขอโทษ ขออภัยท่านผู้ชมอีกทีหนึ่ง ผู้ใดเอฟซีพ่อทองแหล่นะครับนะ ทุกท่าน มื้อนี้ก็เอาส่ำนี้แหละเนาะ ให้ท่านผู้ชม มีโชคมีลาภทุกคน วันที่ 1 พฤศจิกา 2565 ทุกคนนะครับเด้อ แฟนเพลงพ่อทองแหล่ แฟนคลับพ่อทองแหล่ หรือเอฟซีพ่อทองแหล่คนเดิม นอนหลับฝันดี ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสน แบมือมา แก้วมณีโชค ตื่นขึ้นมาวันที่ 1 พฤศจิกายน รอรับโชคลาภรางวัลใหญ่ของท่านนะครับเด้อ พ่อทองแหล่สิอวยพรให้พ่อทองแหล่ทุกเอฟซี พ่อทองแหล่ทุกคนมีโชคมีลาภกันทุกคนเนาะ ได้เบิ่งได้แยง พาไปนี่ไปหั้น พาไปขอนี่ขอหั้นก็ไปนำกัน ลำบากมานำกันเนาะ มีก็มีนำกัน พอไปพร้อมกันเนาะครับเนาะ อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์กดหยังให้พ่อทองแหล่จักหน่อยแหน่ พอได้ฮู้จักกันไว้ดีกว่าซังกัน เห็นหน้าอยู่ไสก็คือได้ทักทาย พอได้อาศัยรถอาศัยลากันกลับบ้าน ข่อยไปนี่มาหั้นถามกัน โอ้ย ตัวนี้ ไป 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 ไปนำข่อยนี่ บ่ต้องเสียสตางค์ดอก มา ข่อยสิไปทางนั้นพอดี เอฟซีว่าทองแหล่ตัวนี้ มา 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 ขึ้นรถมา นี่ ครับ รู้จักกันไปอยู่ไส คุยกัน โอ้ย ข่อยเอฟซีเจ้าตัวไปทองแหล่ เอฟซีบ่เอฟซีก็ซ่างเถาะครับ คนเฮา คันอันใดพอซอยได้ก็สิซอย เนาะ อันใดพอ ก็คือว่าล่ะ มันเว้ายากแนวหมู่นี้ บ่เจอกับตัวเอง บ่ฮู้ดอกครับ ไผก็ซ่าง ไม่เจอด้วยตัวเองไม่รู้ เรื่องจริง เนาะ แต่ว่าเว้าอยู่แล้ว เว้าผู้เห็นผู้อื่นโน่นนี่นั่น เอ้ย แม่นครับ ก็เว้าได้ แต่ว่าเว้าได้ล่ะ แต่ว่าเฮาบ่ทันได้เจอแบบเพิ่นเด้ คันคิดว่าคันเฮาเบิ่งเนาะ อ่ะ เอาตัวนี้ละ พ่อใหญ่นี่เว้าหลาย ขอลาครับ เอาเท่านี้ละเนาะ อันไหนอันไหนก็บอกก็เบิ่งกันไปแล้ว พอ ไอ้ห่านี่ บัดสิจบก็สิบ่ร้องเพลงนี่บ่ ร้องอยู่บ่ สวัสดีครับ ผมทองแหล่คนเดิม ขอลา ขอพักผ่อนนอนเนาะ ให้ท่านผู้ชมโชคดีวันที่ 1 พฤศจิกา 2565 นะครับเด้อ มื้อนี้เอาส่ำนี้ละ ขอลาไปก่อนเด้อ ขอให้เธอนั้นจงสุขี พ่อทองแหล่เป็นคนดวงดี พาเอฟซีไปขอโชคขอลาภ วันที่ 1 พฤศจิกายน พาเอฟซีทุกคน ไปนั่งสังสรรค์กัน อ้าว คือไปจังซั่น เอาก็ไปตั๊วเนาะ เพราะว่าได้โชคได้ลาภกันทุกคน แนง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  พอ เว้าหลายพ่อใหญ่นี่